ผมจะสอนวิธีการพลิกกลับมากำไร หลังจากขาดทุนจนเกือบล้างพอร์ต ถ้าคุณมีปัญหานี้อยู่เนี่ย ดูคลิปนี้ให้จบครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเงินในพอร์ตของผมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 8 ดอลกว่าๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเคยเป็น 20 ดอลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไร ก็คืออันนี้คือหน้าประวัติยอดคงเหลือก็คือหน้าของการฝากเงินเรานะครับ ประวัติการฝากเงิน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตั้งแต่เดือนกันยานะครับ จนถึงวันเนี้ยวันที่ 20 ตุลาเนี่ยนะครับถึงวันที่ 20 ตุลาผมฝากเงินเข้าไปแค่ 20 ดอลลาร์ แล้วก็เทรดมาประมาณสัก 1 เดือนครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมก็เทรดไปเรื่อยๆครับ แล้วการเทรดของผมใน IQ ในช่วงนี้เนี่ย ผมใช้ IQ ส่งสัญญาณนะครับ ดังนั้นเนี่ย IQ จะเป็นพอร์ตสำหรับการฝึกของผม ผมก็จะฝากเงินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ตอนที่ผมส่งซิกมันก็ส่งดีนะ แต่พอการฝึกอะครับ คือผมฝึกเทรดไปเรื่อยๆ ฝึกเทรดไปเรื่อยๆ เงินมันลดลงไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็เหลือ 8 ดอลอย่างที่เห็น ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการพลิกกลับมากำไรให้ละกันนะครับ ก่อนอื่นเราดูรูปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเทรดก่อน EUR USD เนี่ย ดูแล้วนะครับ กราฟมันกำลังจะ break out trend line ผมกดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ผมบวกเวลาไป 5 นาทีนะ เส้นสีน้ำเงินที่ผมลากให้ดูตัวเนี้ยเป็นเส้น trend line นะครับ เป็นเส้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไว้คอยต้านกราฟนะ แล้วอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นเส้น trend line ปกติที่เราเคยเห็นกันทั่วไป แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นก็คือกราฟมันได้ break out เมื่อกี้เนี่ยมัน break out trend line ขึ้นไป แล้วลองดูแท่งเทียนนี่ครับ แท่งเทียนสีเขียวเรียงสวยกันอย่างเงี้ย มันหมายความว่าแรงขาขึ้นหรือแรงซื้อเนี่ยกำลังจะเป็นฝ่ายชนะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีการก็คือผมจะใช้วิธีการ winning martingale เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูก่อน และเดี๋ยวสุดท้ายผมจะสรุปให้ดูแล้วกัน สุดท้ายผมจะสรุปให้ดูว่า ก่อนหน้าที่มันจะกลายมาเป็น 8 ดอลคือตอนแรกผมเติมไป 20 ดอลใช่ไหมผมก็เทรดไปเรื่อยๆ เทรดตามปกติ ใครที่สนใจอยากจะพลิกกำไรฟังจุดนี้ให้ดี คือผมก็เทรดไปปกติเลย เงินมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ คราวนี้เนี่ยพอมันขึ้นขึ้นลงลงจนสุดท้ายมันผ่านมาเดือนกว่าๆครับ ประมาณเดือนครึ่งจนถึงวันที่ 19 เมื่อวาน ผมก็เทรดไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ไปไหนสักที คราวนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมต้องไม่ฝึกละ คราวนี้ผมต้องเป็นการเทรดแบบจริงๆจังๆ แต่ประเด็นคือตอนนี้ทุนเราเหลือแค่ประมาณ 10 18 19 ดอลครับ ประมาณนั้นก็ขาดทุนไปจริงๆ ประมาณดอลกว่าๆ ไม่เยอะมาก แต่ผมก็คิดว่าโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมจะเทรดไม้ละ 5 ดอลแล้วกัน เหมือนเป็นการเทรดแบบเอาจริงละ ผมเทรดไปเมื่อกี้นะครับ ไม้แรก 5 ดอลผม loss ไม้ที่ 2 5 ดอลผม loss จาก 18 ดอลก็เลยเหลือ 8 ดอลก็เลยเหลือ 8 ดอลแบบที่เห็นเมื่อกี้ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยประเด็นก็คือผมก็เลยมาคิดแล้วว่า งั้นเราจะทำยังไงดี ให้เราสามารถที่จะพลิกกำไรได้ ด้วยความที่ตอนนี้เรามีทุนอยู่แค่ 8 ดอลสิ่งที่ผมคิดออกก็คือการ winning martingale ครับ ซึ่งการ winning martingale เนี่ยเราจะทำได้ก็คือเหมือนเราออกแบบการบริหารเงินมาว่าเรายอมเสียที่ 20 ดอลคือตอนนี้ผมยอมขาดทุนที่ 20 ดอลดังนั้นมันก็เลยทำให้ผมจะ winning martingale ที่ 5 ดอลครับ ดังนั้นออเดอร์ที่ผมเข้าให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นออเดอร์แรกในการ winning martingale ก็คือการเทรดแบบ breakout ซึ่งข้อดีของการ winning martingale คือสมมุติว่าถ้าเกิดออเดอร์นี้ผมแพ้นะ ถ้าออเดอร์นี้ผมแพ้ ก็เหมือนกับผมขาดทุนไปละ 20 ดอลที่ฝากมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดผมชนะขึ้นมา ผมจะเทรดไม้ที่ 2 แล้วก็ไม้ที่ 3 ด้วยกลยุทธ์ที่เรียกว่า winning martingale หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วมันคืออะไร ดังนั้นเนี่ยผมคาดการณ์ว่าถ้าเกิดผมสามารถเทรด winning martingale ชนะได้ 3 ไม้ติด ผมจะได้ทุนคืนมา แล้วก็จะได้กำไรอีกประมาณสัก 80% นะครับ ดังนั้นวิธีการนะครับในการที่เราจะพลิกกลับมากำไร ถ้าเกิดเราเกือบจะล้างพอร์ตไปแล้วนะ ถ้าเราเกือบจะล้างพอร์ตไปแล้วอย่างเหลือ 8 ดอลแบบผมอย่างเงี้ย แล้วไม่รู้จะทำยังไง ให้เราลองเลือกใช้กลยุทธ์ winning martingale เพราะอะไรผมถึงให้ใช้ winning martingale เพราะว่าคุณลองคิดดูสิครับว่าคุณก็เทรดแพ้ชนะแพ้ชนะมาเยอะละ และถ้าเกิดคุณจะเทรดแบบเดิมต่อไปเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะสามารถเทรดให้ได้กำไรได้หรือเปล่า สมมุติถ้าเกิดคุณคิดว่าเทรดได้ คุณก็ค่อยๆเทรดตามแบบเดิมของคุณ แต่ถ้าคุณเทรดไม่ได้ แล้วคุณคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสน้อยมากๆ ที่จะใช้ทุนแค่ 8 ดอลเนี่ยทำให้เราได้ทุนกลับคืนมาพร้อมกับกำไรที่เราขาดไปพร้อมกับกำไรที่เราเสียเวลาไปใช้คำนี้ดีกว่า ดังนั้นผมก็เลยมองว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ตรงทางแยกครับ แยกทางซ้ายก็คือแยกที่บอกว่าเล่นแบบเดิมไปเลยแพ้ช่างมัน แต่แยกทางขวาเนี่ยบอกว่าเอ้ยลอง winning martingale ลอง all in ไหมการ all in หรือการ winning martingale เนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าการเทรดแบบปกติ แต่นะครับผลลัพธ์คือถ้าเราชนะ 3 ไม้ขึ้นมา เราจะได้ทุนพร้อมกับกำไร คือทุนที่เราขาดไปได้กลับมาหมดเลย แล้วก็ได้กำไรด้วยภายในแค่ 3 ไม้นี้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าการ winning martingale เป็นเหมือนทางออกอีกทางหนึ่งที่มันสามารถทำให้เราพลิกเป็นกำไรได้ ถ้าเกิดเราขาดทุนเยอะๆ จนเกือบจะล้างพอร์ต ดูออเดอร์นี้ครับ ออเดอร์เนี้ยผ่านมา 5 นาทีกราฟไม่ไปไหนเลย ขยับขึ้นลงขึ้นลงจนตอนเนี้ยผม Win เรียบร้อยครับ ตอนนี้ออเดอร์แรกเรา win เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ winning martingale เดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ที่ 2 นะครับ ก็เมื่อกี้ 5 ใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็น 9.35 ดอลลาร์นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าการ winning martingale เนี่ยมันดีหรือเปล่า แต่อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดการ winning martingale แบบเนี้ย มันทำให้คุณเสียได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณเทรดแบบปกติไม้ละ 5 ดอลยังไงยังไงคุณก็เสียเหมือนกันครับ ดังนั้นลองหาทางเลือกที่มันน่าจะทำให้คุณพลิกกลับมากำไร ได้เร็วที่สุดครับ ลองใช้วิธีการเดียวกับผมดูก็ได้เดี๋ยวไปไม้ต่อไปกัน ต่อไปนะครับ กราฟ EUR GBP แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยกราฟมันเด้งขึ้นไปเหมือนกับมันจะไปโดนตรงจุดข้างบนนั้นอะจุดที่เป็นชนกับ trend line แล้วมันกำลังพยายามที่จะกลับตัวลงมา ดังนั้นผมลากกรอบ trend line ให้ดู แล้วผมลองลากเส้น AR ดูว่ามันมีเส้น AR ไหนที่จะไปสัมพันธ์บ้าง แล้วมันก็มีเส้นนี้ครับ ที่มันค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กับกราฟ คือตอนนี้ผมกำลังลองดูว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมามากขนาดไหน ก็เลยลองหาเครื่องมือหลาย ๆ เครื่องมือมาดูนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอดูแนว คือตอนนี้ข้อเสียคือกราฟมันไม่ได้มีแนวต้านในอดีต ดังนั้นเนี่ยเรารอดูแป๊บหนึ่งนะ ถามว่ารอดูอะไรนะครับ เรารอดูการกลับตัว ถ้ากราฟมีสัญญาณการกลับตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะกดลงทันทีเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสัญญาณการกลับตัวเริ่มมาละ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกด put บวกเวลาไป 3 นาทีนะครับ แล้วเทรดที่ 9.35 ดอลอย่างที่เราบอกนะครับอ่ะผมกดลงไปเรียบร้อย พลาดนิดนึงเนาะ กดได้จุดข้างบนนิดนึง ที่ผมรอเมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าแท่งเทียนที่ผมชี้ตรงเนี้ยแท่งสีเขียวแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าแรงขายเป็นฝ่ายชนะ ก็คือมีแรงขายมากระทำตอนแรกราคามันก็เปิดอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วมันเด้งขึ้นไปข้างบนเลย จนถึงจุด 0.877395 เนี่ย แล้วมันมีแรงขายอะไรสักอย่างหนึ่งมากระทำกับแท่งเทียน จนทำให้แท่งเทียนเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยมันเด้งกลับลงไป พอราคามันเด้งลงไปปุ๊บมันจบพอดี ดังนั้นแท่งแบบเนี้ยถ้าเกิดคุณได้ดูใน คลิปของผมที่สอนในเรื่องของแท่งเทียนเนี่ย แท่งแบบนี้แปลว่าแรงขายเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมครับ พอแท่งที่บอกว่าแรงขายชนะเกิดปุ๊บ ผมก็รอดูอีกแท่งหนึ่งปรากฏว่าแท่งที่2เนี่ยก็บ่งบอกว่าแรงขายเป็นฝ่ายชนะเหมือนกันครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ออเดอร์นี้เนี่ยผมกดลงนะครับ โดยที่บวกเวลาไปสักประมาณ 3 นาที ปกติเนี่ยผมจะบวก 5 นาทีใช่ไหมครับออเดอร์เมื่อกี้ แต่ครั้งนี้เนี่ยกราฟมันเด้งขึ้นไปชนกับแนวต้านเรียบร้อยแล้วที่เป็นเส้น trend line แล้วมันกลับตัวมาเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นผมก็เลยไม่ได้เผื่อเวลาเยอะมากนะครับ เผื่อแค่ 3 นาทีหรือประมาณสัก 3 แท่งก็พอนะครับผม ก็ตัดมาจนตอนที่เราชนะนะครับ ตอนนี้เนี่ยออเดอร์ที่ 2 เราชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวออเดอร์ต่อไปจะเป็น 17.48 นะครับ ผมเล่าอย่างนี้ก่อนจริงๆแล้วเราสามารถใช้วิธีการในการ all in ได้เลย ก็คือเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ต้องเทรด 5 ดอลก็ได้ ผมอาจจะเทรดไป 8 ดอลกว่าๆเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า ถึงแม้ว่าผมไม่เทรดแบบ Wingale เนี่ย ผมก็ต้องเทรดแบบปกติอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยใช้ตัวอย่างของ 5 ดอลนะครับ ก็คือถ้าเกิดผมไม่เทรด Wingale ที่ 5 ดอลผมก็ต้องเทรดแบบเดินเงินแบบเสมอที่ 5 ดอลอยู่แล้ว ผมก็เลยเอา 5 ดอลตัวเนี้ยเป็นตัวอย่าง ออเดอร์นี้เนี่ยจะเป็นออเดอร์สุดท้ายของเราที่จะตัดสิน ทุกๆอย่างที่เรา วางแผนกันมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง ผมขอใช้เวลาในการพิจารณา สักครู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยกราฟมัน breakout เส้น trend line สีเหลืองไปนะครับ แต่ว่ามันขึ้นไปชนตรง เรียกว่าแนวต้านเล็กๆนะครับ ที่ใกล้ๆกับเส้น 23.6 นะ แล้วมันมี คือแท่งเทียนเนี่ยมันบ่งบอกถึงความลังเลนะครับ คือมันไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือมันไม่รู้ว่าจะลง ดังนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยมันเป็นจุดของเส้น SR พอดีนะครับ ก็คือเป็นเส้นที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านพอดี ดังนั้นเนี่ย ในออเดอร์นี้ผมก็เลยกดลงนะครับ คือจริงๆออเดอร์นี้หลายๆองค์ประกอบมันบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยกำลังจะขึ้น หลายๆองค์ประกอบเลยนะครับ ทั้งแท่งเทียนที่บ่งบอกว่าแรงซื้อเป็นฝ่ายชนะเยอะมาก แต่ เวลาผมเทรดนะครับ เวลาผมเทรดส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเทรด breakout แบบที่มี pattern หรือ breakout ไม่มี pattern ผมจะสอนลูกศิษย์ผมเสมอนะครับว่า เวลากราฟมันกำลังจะ breakout ให้ดูหน่อยว่าแถวแถวนั้นเนี่ยมีแนวรับแนวต้านใกล้เคียงหรือเปล่า เพราะบางครั้งการ breakout ตรงนั้นอาจจะเป็นการ breakout หลอกครับ หมายถึงว่าคือปกติถ้าเกิดพูดถึง trend line เนี่ยเราอาจจะกดลงตรงตอนที่กราฟเนี่ยมันขึ้นไปชน trend line พอดีใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ย กราฟมันอาจจะบางครั้งนะ มันอาจจะเลย trend line ไปนิดนึงแล้วค่อยเด้งกลับลงมาก็ได้ ดังนั้นผมก็เลยสอนลูกศิษย์ผมเสมอว่า ถ้าเกิดจะเทรดแบบ trend line นะ ให้ดูนิดนึงว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสทะลุหรือเปล่า ขออภัยให้ดูนิดนึงว่ามันมี เส้นแนวรับหรือว่าแนวต้านใกล้เคียงหรือเปล่า อย่างในออเดอร์นี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆสิ่งที่ผมมองเห็นคือกราฟมันกำลังจะ คือไม่ใช่กำลังกราฟมัน breakout เส้น trend line สีเหลืองไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าข้างบนเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าแนวต้านอยู่ มันทำหน้าที่เป็นกรอบแนวต้านอยู่ เดี๋ยวผมจะใช้ เดี๋ยวตอนตัดต่อเนี่ยผมจะใช้กราฟิกขีดเส้นให้ดู ว่าตรงเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นกรอบแนวต้านที่ผมเคยสอนไว้ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ออเดอร์นี้ผมคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยจะลงโดยที่บวกเวลาแค่ 3 นาทีครับ ก็คือ 3 แท่ง เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่จบเลยอ่ะสรุปแล้วนะครับในออเดอร์ที่ 3 นี้เนี่ยเรา win นะครับ เนี่ยครับคือ จริงๆเนี่ยการเข้าออเดอร์การกดขึ้นกดลงตรงจุดแค่จุดเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนสิ่ง win เปลี่ยนผลลัพธ์การ win การ loss ได้ดังนั้นตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเนี่ยครับที่ผมบอกผมเทรด5ไม้2อันแล้วก็แพ้ดังนั้นก็เลยทำให้ผมเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง win เกลเนาะดังนั้นวิธีการนะครับสรุปแล้ววิธีการที่ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณเทรดจนเกือบจะล้างพอร์ตหรือขาดทุนไปละ ขาดทุนไปเยอะเลยแล้วคุณอยากจะพลิกกลับมากำไรวิธีการง่ายๆนะครับที่อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงแต่ผลตอบแทนดีแน่นอนก็คือให้คุณเนี่ย winning martingale หรือการ all in นั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณเทรดแบบปกติยังไงคุณก็อย่างผมอะถ้าผมเทรดแบบปกติยังไงผมก็ต้องเทรด5ดอลอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าผมจะ all in ที่5ดอลมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะลาไปเท่านี้ใครมีอะไรสอบถามผมคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ละแล้วปีหน้าพบกันใหม่ผมจะนำเอาความรู้ต่างๆมาให้แบบเนี้ยตลอดเลยใครมีคำถามมีข้อสงสัยอยากคอมเมนต์อยากจะบอกอะไรกับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใครดูคลิปนี้แล้วดีไม่ดียังไงบอกผมหน่อยสำหรับคลิปนี้ผมจะลาไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ